ขอบใจ ใต้เท้าครับ ผมมีความอุ่นอกอุ่นใจมากจากการที่ เพื่อนร่วมงานคนนี้คุณบอวินนี่ ได้โต้แย้งคดี ด้วยความสามารถ อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด <laughs> จนแทบจะไม่เหลืออะไรไว้ให้ผมกล่าวเลย แต่ทำไม เราถึงอยู่นี่ มันเป็นอย่างไร เรื่องง่ายๆของประเด็นทรัพย์สมบัติจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมา ถึงขนาดต้องมาโต้แย้งกันในศาลสูงแห่งสหรัฐอเมริกา แปลว่าเรากลัวศาลชั้นต้นงั้นเหรอที่ตัดสินให้เราชนะโดยพลาดข้อเท็จจริงงั้นเหรอหรือเกิดจาก ความเกรงกลัวของเราต่อสงครามกลางเมือง ที่ทำให้เราถือเป็นเรื่องใหญ่ต่อคดีธรรมดาซึ่งไม่เคยมีใครสนใจ อันทำให้เราไม่คำนึงถึงความจริง ทั้งที่มันยืนตระหง่านอยู่ต่อหน้าเราสูงดุจภูผา ความจริง ข้อนั้นถูกขับไล่ จากคดีนี้ไปดุจดังทาส ถูกลงแส้จากศาล เศร้าหมองและหมดหวัง และ <laughs> โดยไม่ได้อะไรเออประเทืองปัญญาทางกฎหมายจากฝ่ายอัยการเลย ทั้งอำนาจอันยาวไกลทรงอิทธิพล ของผู้บริหารประเทศด้วย ในเมื่อนี้ไม่ใช่คดีแพ่งท่านทั้งหลายผมขอกล่าวว่าเป็นคดีสำคัญที่สุดที่เคยมีมาต่อศาลนี้ เพราะว่าโดยเนื้อแท้แล้ว มันเกี่ยวกับ ธรรมชาติของคนเรา เออนี่คือ เออนี่คือสิ่งที่พิมพ์จากทำเนียบประธานาธิบดีของเรา ชื่อว่า The Executive Review ซึ่งทุกท่านคงอ่านแล้ว ท่านประธานาธิบดีหวังให้ทุกท่านอ่าน นี่คือฉบับเมื่อเร็วๆนี้ และมีเออบทความหนึ่ง ในนี้เขียนโดยจิตใจขมขื่นของชาวใต้ คือ รองประธานาธิบดีสมัยผมจอห์นคาฮูหรือมั้ง <laughs> คงใช่ ผู้ยืนยันว่าไม่เคยปรากฏว่ามีสังคมที่เจริญที่แขนงหนึ่ง ไม่เจริญเติบโตจากแรงงานของอีกแขนงหนึ่ง มองย้อนกลับไปหาใครเลือกจะมองถึงยุคโบราณถึงยุคพระคัมภีร์ ประวัติศาสตร์บันทึกว่า ในอีเดนถึงมีคนถูกสร้างแค่สองคน ก็ตามแต่มีคนหนึ่งถูกประกาศให้ด้อยกว่าอีกคน ระบบทาสอยู่กับเรามาตลอด โดยทั้งไม่เป็นบาปไม่ผิดศีลธรรม แน่ละ สงครามกับความเป็นปรปักษ์ต่อกันคือธรรมชาติของคน เช่นกับความเป็นทาส จึงเป็นของธรรมชาติอย่างช่วยไม่ได้ <coughs> ท่านผู้มีเกียรติผมมีความเห็นแตกต่างกับจิตใจอันขมขื่นของชาวใต้ และประธานาธิบดีซึ่งเห็นด้วยกับเขาอย่างโจ่งแจ้ง ขอเสนอว่าธรรมชาติคนเราคือ <laughs> ผมทราบว่าเป็นความคิดที่ขัดแย้งกัน คือเสรีภาพ เสรีภาพ ข้อพิสูจน์คือการที่ผู้ชายผู้หญิงและเด็กดิ้นรนให้ได้คืนมาเมื่อเสียไป เขาจะ หักโซ่ตรวนทิ้ง เขาจะ สังหารศัตรูของเขา เขาจะพยายามซ้ำๆซากๆสู้อุปสรรคสู้อคติทั้งปวง เพื่อกลับบ้าน ซินเคยืนขึ้น ถ้าคุณพอยืนได้ ทุกๆคนจะได้เห็น ชายนี้ผิวดำ เห็นอยู่กับตาท่านแล้ว แต่เราก็สามารถมองออกด้วยว่าสิ่งที่จริงแท้แน่นอน คือเขา วีรบุรุษที่แท้จริงในห้องผู้เดียว ถ้าหากเขาผิวขาวเขาไม่จำเป็นต้องมาขึ้นศาลนี้ ต่อสู้เพื่อชีวิต ถ้าเขาผิวขาวแล้วก็ผู้จับเขาไปเป็นอังกฤษ เขาจะยืนไม่อยู่ เพราะหนักอึ้งด้วยเหรียญตราแล้วก็เกียรติยศที่เราประเคนให้เขา จะมีผู้แต่งเพลงให้แก่เขา นักประพันธ์ใหญ่ในยุคเราจะเขียนเรื่องของเขา เรื่องราวของเขาจะถูกเล่า อย่างซ้ำๆในห้องเรียนเรา เด็กของเรา เพราะเราจะต้องทำให้ทุกคน รู้จักชื่อของเขาเหมือนกับที่เรารู้จักกับแพทริกเคลลี่ และถ้าถูกของฝ่ายใต้ เราควรจะทำยังไงดีกับเอกสารน่าอับอายน่ารำคาญ เรื่องการประกาศอิสรภาพ อย่างทรนงองอาจ ทุกคนเกิดมาทัดเทียมกันสิทธิไม่แตกต่างกันชีวิตเสรีภาพและอื่นๆอีกมาก ทำยังไงกับสิ่งนี้ดี ผมมีข้อเสนอเล็กน้อย